จิมจารุวรรณค่ะมิสแกรนด์ร้อยเอ็ดนะคะเปลี่ยนลุคเป็นหญิงชาวนาค่ะพร้อมกับออกมา call out #ม็อบชาวนาด้วยนะคะซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศความม่วนของกองประกวด มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2565 นี้ค่ะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะกับการเดินทางเข้าเก็บตัวของผู้เข้าประกวดในแต่ละจังหวัดค่ะถือได้ว่าเป็น First Impression นะคะที่จะมีโอกาสได้โชว์ศักยภาพพร้อมกับมัดใจแฟนนางงามรวมไปถึงสื่อมวลชนค่ะแต่ละคนเนี่ยคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าสวยแล้วก็จัดหนักจัดเต็มนะคะขนพร็อพขนชุดมาประชันการถ่ายรูปโพสท่าสวยๆกันอย่างมากมายไม่มีใครยอมใครค่ะแต่อีกหนึ่งสาวงามที่ในโลกออนไลน์ให้ความสนใจอย่างมากนะคะก็คือจิมจารุวรรณม่อนพะเนาค่ะมิสแกรนด์ร้อยเอ็ดนะคะเธอเนี่ยเข้ากองประกวดครั้งแรกเลือกสวมชุดชาวนาค่ะพร้อมกับชูป้ายข้อความนะคะบอกว่ารักษาสัญญาชาวนารออยู่แล้วก็แฮชแท็กม็อบชาวนานะคะสร้างความสนใจให้กับแฟนๆนางงามแล้วก็สื่อมวลชนเป็นอย่างมากนะคะต้องบอกว่ามิสแกรนด์ร้อยเอ็ดค่ะกล่าวว่าเธอเนี่ยเป็นลูกชาวนานะคะครอบครัวเนี่ยประกอบอาชีพทำนามาทั้งชีวิตเลยแม้ว่าวันนี้เนี่ยม็อบชาวนาจะกลับไปแล้วนะคะแต่เราอยากเป็นอีกหนึ่งเสียงที่สานต่อเจตนารมณ์ของชาวนาส่งเสียงให้ทุกคนรับรู้แม้จะเป็นเสียงเล็กๆที่ผ่านมาเนี่ยบ้านจิมเองและชาวนาทุกคนเนี่ยประสบปัญหาต้นทุนสูงปุ๋ยราคาแพงแล้วก็บางปีที่น้ำแล้งเนี่ยก็จะต้องมีการรอน้ำจะนำน้ำมาใช้ก็ต้องซื้อน้ำมันมาสูบน้ำซื้อน้ำซื้อนู้นซื้อนี่มาค่อนข้างค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะแต่ว่าราคาข้าวเนี่ยกลับถูกมากๆเราทำนาไปติดหนี้ไปเธออยากจะส่งเสียงไปยังรัฐบาลว่าอยากให้เห็นชาวนาเป็นคนเท่ากันทุกคนในประเทศเนี่ยกินข้าวทุกมื้อแต่ราคาข้าวที่เป็นอาหารหลักของบ้านเราเนี่ยกลับถูกมากขอให้สละเวลามาช่วยแก้ไขปัญหาให้เราด้วยอย่าทิ้งพวกเราแม้ตนเองจะไม่ใช่ตัวเต็งแต่ก็ว่าอยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆทุกคนด้วยแล้วก็ขอเป็นกระบอกเสียงเล็กๆต่อไปนะคะหลังจากนี้ค่ะก็จะมีการประกวดมิสแกรนด์หมอลำ Rising Star นะคะในรอบคัดเลือกที่โรงแรมสวิสโฮเทลถนนรัชดาภิเษกในวันที่6 เมษายนก่อนที่สาวงามทั้งหมดค่ะจะมีการเดินทางไปทำกิจกรรมแล้วก็เก็บตัวที่จังหวัดขอนแก่นนะคะระหว่างวันที่ 10 ถึง 19 เมษายน 2565 นี้ค่ะการประกวดรอบตัดสินเนี่ยจะมีขึ้นในวันที่ 30 เมษายนนี้นะคะเวลา 19 นาฬิกาค่ะที่โชว์ DC Hall นะคะก็สามารถร่วมเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับ Miss Grand Thailand 2565 ทุกท่านได้ค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวและคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม